เคยเป็นบอเวลาครูให้ร้องเพลงหน้าห้องแล้วไห้ใช่ไหม
เคยเป็นกับไห้ครับ
<laughs>
เอ้าเพลงผมเนาะไห้
เวลาครูให้ออกไปร้องเพลงหน้าห้องแล้วแบบตอนเด็กประถมนะแทนที่จะร้องเพลงร้องไห้นะ
เอาก็ร้องเพลงเหมือนกันก็ร้องไห้ร้องเพลง
แล้วเพื่อนก็เฮใหญ่เคยไหม เคยใช่ไหมเนี่ย
ก็ก็มีบ้างครับ
อืม
<laughs> โต๊ะนี่ก็ไหลหนีแท้ แล้วล่ะบ่
แล้ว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 
เอาเอา
วันนี้เดี๋ยวหนูลงไลฟ์เร็วนะคะเดี๋ยวหนูขอไป ขอไปตอบแชทนะคะ ขอไปตอบแชทก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้จะได้ เตรียมตัวไปซื้อผ้า มันจังสิบ่ได้อั่น ฟ้าวไปค่ะ
ครับ
ตอบแชทก่อนค่ะ กลับเมืองไทยจะช่วยอุดหนุนขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
สำหรับคืนนี้นอนหลับฝันดีทุกคนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะถ้ากลับมาแล้วเน็ตไม่หลุดไม่สะดุดไม่ฝนตกนะคะเจอกันพรุ่งนี้ตอนเย็นนะคะไปรับของงามๆมาก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
ราตรีสวัสดิ์จ้ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายนอนหลับฝันดีทุกคนค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ
คุณร้องไห้ คุณขายผ้า คุณร้องไห้ น้ำตาออกมาเป็นช้างชนกันเลยเหรอ ขวดเต็มเลยเนี่ย ข้างบ้านเนี่ย
กินแล้วภาคภูมิใจ เบียร์คนไทยทำ
เอาหมดแก้ว